สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพ่อพ่อยายนิ้วเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิ้วก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเราคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า เมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ไปอั่นเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ไปอั่นใจเกินร้อยเต็มวงกรณีพิเศษมาสมโภช งานภูไทยนานาชาติอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ขอขอบคุณเจ้าภาพงานภูไทยนานาชาติ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทท ท่าน สนั่นพงษ์ อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายกองค์การบริหารจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านเฉลิม ขวัญหล่อตระกูลขอบพระคุณที่ปรึกษา หลักท่านคุณพ่อสสประเสริฐบุญเรืองท่านวิภาวีบุญเรืองนายกเทศมนตรี เทศบาล ตำบล กุดสิมนายกกี้พี่สาวใจดีที่ให้โอกาสดีๆกับหมอลำใจเกินร้อยมาโดยตลอด ถ้ายายนุ้ยอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเมื่อคืนนี่ม่วนม่วนพี่น้องเป็นกำลังใจให้บอสซอเด้อ เอฟ ซี หลายๆท่านก็กำลังส่งกำลังใจให้บอสกระสอตลอดเนาะพี่น้องกำลังใจขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นสุดยอดมากจ้าภาวนาขอให้ ฝนไม่ตกนะคะบอสฝนบ่ตกพี่น้องกันม่วนหลาย คนก็หลายอันล่าสุดแล้วก็โพสต์ว่า สอดแจ้งจางปางอีหลีพี่น้องว่าสันละว่าสอดแจ้งอีหลีขอบคุณพี่น้องเขาวงที่ใจดีนั่งเฝ้าหมอลำจนแจ้งครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสันพี่น้อง สะออนเนาะบอสบอยซ้อแอนไปทางใดอัน เอฟ ซี เพิ่นก็หลายหลายพี่น้อง เฮงเฮงปังปังเยี่ยมสุดยอดอีหลีใจเกินร้อยบอสบอยซ้อแอน ซ้อแอนแล้วก็ไปแสดงอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องจ้ะอัน เอฟ ซี ก็หลายหลายเฮงเฮงปังปังค่ะใจเกินร้อยบอยศิริชัย ใส่ชุดเพชรขึ้นแล้วก็รอค่ะเนาะบอสบอยพี่น้องเมื่อสามปีที่แล้วกลับไปตากฝนสอดแจ้งอยู่เขาวงว่าสันว่า เอฟ ซี เพิ่นเนาะพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ค่ะบอสบอยและทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะเฮงๆปังๆจ้าเพิ่นสิเปิดวงวันที่ ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเพิ่นขายบัตรอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชมไลฟ์สดเด้อพี่น้องเปิดวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วกัน เอฟ ซี เพิ่นก็หลายหลายเนาะพี่น้องกันก็ให้กำลังใจบอสบอยซ้อแอนนั่น เฮงๆปังๆเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งบอสบอยทั้งซ้อแอนรวยๆปังๆเจริญยิ่งๆขึ้นไปจ้าถึงอรดีแบรนด์หมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนเนาะพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ะบ๊ายบาย thank you.